เป็นคนชอบแครอทเค้ก
เป็นที่รู้กันว่ามาร์ช จุฑาวุฒิและใบเฟิร์นพิมชนกเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมานานตั้งแต่ทั้งคู่ได้แสดงละครด้วยกันเรื่องหลงไฟก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันมากขึ้นล่าสุดเมื่อมีแฟนคลับได้โพสต์คลิปตอนให้มาร์ชดูและฟังการสัมภาษณ์คู่ของนายและใบเฟิร์นที่ควงคู่กันออกงานไปเมื่อวันก่อนจากคลิปมาร์ชถึงกับช็อต feel และต้องเลื่อนไปดูอีกหลายครั้งตอนที่ใบเฟิร์นช่วยหยิบอะไรสักอย่างที่ติดหน้านายออกไปพร้อมกับพูดว่าจับแบบทะนุถนอมนะเนี่ยทำไมตอนเป็นกูมันตบวะแล้วพูดขำๆว่าดูไปก็เขินไปนะเขินนายนายหล่อก่อนที่จะพูดเลียนแบบว่าพูดได้เลยค่ะและพูดทิ้งท้ายว่าดีแล้วที่เพื่อน happy เอาจริงๆไม่เคยเห็นใบในมุมนี้พอมันออกมาดีนะดีนะเป็นมุมที่อ่อนหวานอ่อนโยนฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พี่มาร์ทลองดูคลิปนี้หน่อยพี่
เป็นคนชอบแครอท
เดี๋ยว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 
เค้ก
ใจแบบทะนุถนอมมาเนี่ย ทำไมตอนเป็นกูมันตบวะ
แต่ก็ก็ชอบเป็นเป็นเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
อืม ให้ดูไปก็เขิน อ๋อกีตาร์ก็เฟซคนนะ
เขินใบเฟิร์น
เขินนาย นายหล่อไง อืมพูดได้เลย ค่ะ ดีแล้วเพื่อน happy ไม่เคยเห็นใบมุมนี้พอมันออกมามันก็แบบดีนะมันดีนะมุมที่อ่อนหวานอ่อนโยน
มีไหมล่ะ